มาดูรถบรรทุกล้อยาง8ล้อ บรรทุกปุ๋ยบรรทุกดิน บรรทุกทรายอะไรพวกนี้ได้นะครับ มีตักในตัวด้วย นะ มีโรยได้ด้วย 3 in 1 นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่ Tractor Backhoe 0816221299 0816221299 นะครับ นี่นะนี่นะ หมุนเทได้ เทใส่กระบะ นี่นะ นี่นะครับ คันนี้ไม่มีพื้นมานะฮะ หมุน หมุนหมุน หมุนตัวนี้ด้วยเนี่ย 3 in 1 นะครับ มีบุ้งกีตักในตัว คล้ายๆรถตักเลย ไม่เท เทแล้วก็เปิดหมุนโรยปุ๋ย โรยปุ๋ยโรยทรายได้นะครับ ไปเลย ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ Tractor Backhoe 0816221299 นี่นะฮะข้างในไม่มีพื้นปกติจะเป็นพื้นไม้อัด เราไปใส่พื้นเหล็กบ้านเรา โรยปุ๋ยโรยดินโรยทรายได้เลย เทได้ มีคันเดียวคุ้มเลยนะลองโทรไปสอบถามกันได้ครับ ใช้ในไร่ในสวนนี่เหมาะเลย ใส่เกียร์โลเลยมีโลไหม แล้วก็ตักนี่ลงนู่นเลย ตักนี่ดำนู่นเลย พอยก ดำลงนู่นเลยเทลงนู่นเลย พอเทเลย แทนรถ Backhoe ได้เลย โอเคนะครับ